โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel อีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> คือวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน ไอ ดี ตัวที่แบบเล่นครั้งแรกนะครับผมตัวกากาไก่ๆนั่นเองนะครับผมคือจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยครับผมเรามีการมาเปิดกาชา คือกาชาอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมทุกอย่างได้ลงเอยกันหมดแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมตาลเชิญเข้านะครับผมเป็นพี่อัดวันอาทิตย์อะเนาะเดี๋ยวคลิปก็น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับผมก็นี่เลยนะครับผมเป็นอ่า อุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์ที่แบบ มาพร้อมกับแพ็กเกจที่มันเปิดอยู่แล้วนะครับผมคือ กาชาที่แบบแดกตังอ่ะคือเข้าใจไหมแบบมันเป็นกิจกรรมแดกตังอ่ะโหลถ้าใครชอบมันก็ได้นะเนี่ยคือแบบมันเปิด ก็น่าจะ ใครดวงดีก็น่าจะเอาอยู่นะ <laughs> เออแต่ถ้าใครดวงไม่ดีนะครับผมหรือว่าดวงอัปรีย์ก็น่าจะร้อยแปดสิบตัวนะครับผมการันตีหนึ่งตัวนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผม เรามีอุปกรณ์สีส้มอันนี้คือออเดิร์ฟนะครับผมเราจะมาเปิดสามชิ้นอ้าวพี่ มีห้าสิบจะเปิดสามชิ้นได้ไงคืออย่างแรกนะครับผมเราไปตีกิว ตีบอสกิวครบ ครบห้าสิบครั้งแล้วนะครับผมเราสามารถเปิดได้แล้วนะครับผมก็ตีไปเมื่อเช้าอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาออเดิร์ฟกันก่อนนะครับผมในการเปิดนะครับผมสิ่งแรกที่อยากจะได้นะครับผมเพราะว่าเราเนี่ย อ่าเปิด <laughs> เขาเรียกว่าเปิดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับตอนที่แบบอ่าชิงตั๋ว
俺は強者しか認めねえ。
เอ้ยไม่ใช่ดิตีตียานของโบลอนนะครับผมนี่เลยนะครับผมเราได้มาโอ้อย่างอย่างเกลือเลยนะครับผม คือมันออกเลือดก็ดีนะแต่ข้างล่างมันออกป้องกันนะครับผมคือแบบแห้งมากนะครับผมอืมก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอาใหม่นะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็รอบนี้ขอเป็นอัศวินนะครับผมเซตอัศวินนะครับผมโจมตีบวกเร็ว เอ้ยสาธุ <laughs> ออกมา ใบแรกครับป้าบเข้าไปครับผมเซตอัศวินโอเค อัศวินตามที่เราต้องการแล้วนะ กดดู อืม เราไม่ต้องไปคาดหวังไอ้เหี้ยเอ้ยออกป้องกันตอนแรกเลยเฟิร์กออกเลือดยังดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมเราจะประสาน อ่า <laughs> อะไรกันวันนี้ฮัลโหล โอ้อันนี้สนใจโจมตีอีกโอ้ฟาก โอเคอีกชิ้นหนึ่งครับผมมา โอ้มึงเอาเสื้อมาทำไมเยอะแยะเนี่ย เออโอ้โห ไอ้ยิบหาย โอเค คือ จบคลิปเพียงแค่นี้ไอ้บ้า เออจริงๆวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกาชานะครับผมซึ่ง นะครับวันนี้ นี่เรามีตั๋วอัญเชิญพิเศษพิเศษถุยพิเศษสี่สิบใบนะครับผมแล้วก็อ่าตั๋ว ทั่วไปเนี่ยหกสิบสองใบนะครับผมซึ่งโมลอนเนี่ยเราเราไม่ใช่สายเติมนะครับผมเราก็ไม่จำเป็นนะครับผมก็ใช้หน้ากากหวานแทนละกันนะครับผมคือโบลอนแม่งเตะเลียงมากนะครับผมเตะแม่งกระเด็นเลยประมาณนี้โอเคนะครับผมเรามาไล่ดวงกันสามใบกันก่อนเอ้ยสองใบนะครับแล้วก็ฟรีอีกหนึ่งนะครับผมโอเค
正義の自転車乗り、
มาแล้วครับมูเมงไรเดอร์
無面ライダー。
ไปอีกทีหนึ่ง
俺はバリカスタムよろしく Z マークツー様だ。
คาเมน
もう俺たち C 級の出る幕はない。
คุณนรันนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เรา ไม่ได้ต้องการอะไรนะครับผมคือ ตัวนี้เนี่ยมันมีด้วงแล้วนะครับผม มีวัคซีนแมนแล้วฟุ้งฟิ้งนี่เรายังไม่มีนะครับผมเออแล้วก็ ถ้าแทงท็อปมาก็โอเคนะแต่ถ้าราชาใต้ดินมามันก็โอเคเหมือนกันก็คือเอาไว้อัพวัคซีนเหมือนกันนะครับผมเอาไว้อัพนะครับผมจริงอยากได้หน้ากากหวานนะครับผมแล้วก็ฟูบุกินะครับโกลเด้นบอลนะครับผม อ่าที่เหลือก็ เฉยๆแล้วนะครับผมไม่ไม่ค่อยอยากได้อะไรนะครับผมคือทุกคนเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเปิดกาชาเนี่ย คนที่ดูเนี่ยเขาจะชอบแช่งให้เจ๊งนะ แต่มันทำไม่ได้สำหรับตัวนี้สำหรับพี่คนนี้ มาเลยครับผมสิบใบแรก อืมแทงน็อปมา อืมไปครับผมมาแล้วต้องมาต้องมา ต้อง มา มาจริง <laughs> โอ้ยได้ยินข่าวว่า เรา เราเกลืออย่างนั้น เลยเราจะไม่มีทางเกลือเว้ยเรามันจะเป็นไปไม่ได้เว้ยมันจะเป็นไปไม่ได้ไปอีกทีนึง กดผิด อีกทีนึง นี่ไงเป็นไง โอ้โห อ่า แฮมเมอร์เฮด
なぜ働かなければいけないのか。
ตัวแรกก็ประเดิมเลยเหรอ เฮ้ย เกลือขนาดนี้เลยเหรอ เกินไปนะ เฮ้ยทีเผลอไปดิ ต้องมาแล้ว เออแกคิดว่าฉันเออ อีไอ เอ
そんな殺気に気づかぬと思うか。
้ยบ้าเอ้ยมึงจะทำได้แปดดาวแล้วเนี่ย โอเค เราจะเปลี่ยนดวงตามสูตรนะครับผมไป แม่งสูตรที่อะไรวะเนี่ยไปเลยสีแดงเลย สายหนึ่ง ต้องมาแล้วครับผมสายหนึ่ง โอเค อ่าเถอะ อะไรก็ได้เป็นไง ตัวแรกเลยครับผม ฉันยืนอยู่ข้าง
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
โอเค ไม่ออก ssr วะ ถือว่าดีนะครับผมโอเคตัวนี้เอาไว้อัพได้นะครับผมเราเราใช้อยู่ ขอบใจ นะครับผม <laughs> เฮ้ยเห็นอนาคตตัวเอง ไป ของฟรีไม่มีในโลก เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบโอเค รู้แล้ว
おう、
เออถือว่าดีครับถือว่าดีไม่เกลือไม่เกลือ
先手必勝よ。
เออมันคือบัตรฟรีนะครับผมไม่เกลือ ไปทีหนึ่ง ไปดิ จิ้มไปโดน โอเค เงียบกริบ <laughs> เงียบกริบเลย เออโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะอัญเชิญพิเศษนะครับผมซึ่ง เราก็ยังคาดหวังกับปูบุกิอยู่ <laughs> แม่งเลย กูเปิดตั้งแต่เวลเท่าไหร่วะเนี่ยเวลสามสิบ นี่กูรอไปแปดสิบสี่แล้วยี่แค่ เล่นทุกวันนะเก็บตัวทุกวัน แห้งทุกวันนะครับผมโอเคนะครับผมในตู้พิเศษนี้เรา อยากได้นะครับผมสิ่งที่เราอยากได้นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ Tank Top Master นะครับผมไล่มาก็จะเป็น คือเอาง่ายๆ ssr นะครับผมได้ทุกตัวเลยนะครับได้ทุกตัวเลยดีกว่านะครับผมส่วน เอส อาร์ ก็เหมือนเดิมนะครับผม Golden Ball นะครับฟูบุกิหน้ากากหวานนะครับผมสามตัวนี้นะครับผมที่เหลือช่างมันนะไม่อยากได้แต่ที่อยากได้ที่สุดคือฟูบุกิเว้ย เอ้ยไม่ใช่พี่มันเออบ้าเอ้ยทัตสึบุกิลิ้นพันกันละโอเคครับผมเปิดได้สี่รอบ ssr จะมาไหมสำหรับสายฟรี หน้าฟูบุกิเอ้ยหน้าทัตสึบุกิเออ กูอยากได้ฟูบุกิขนาดนั้นเลยเหรอทัตสึบุกิมาไปครับผมจังหวะนี้ประมวลผล มาดิ อืมอืมอืม ชัดเลย ชัดเลย
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成した。
อ่า สุเคเก่า เฮ้ย เงียบสนิท โอเค ไม่เป็นไรโอเคนะครับผม มา มาอยู่แล้วมันต้องมาเว้ยมันต้องมาเชื่อพี่มันต้องมาอีกทีนึงต้องมาแล้วจังหวะนี้ อือ อือ สเน็กอย่างนั้นเหรอ
俺
俺のような立派なヒーローを目指せ。
กูจะอัพได้ร้อยดาวแล้วเนี่ย เอ้ย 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 ไป เอา เขาบอกว่ากดทีละใบอีก เฮ้ย กดใบเดียวได้เลยอ่ะ อันนี้มีคนบอกสูตรพี่มาว่าให้กดทีละใบนะครับผม แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป
早速調査を始めますか。
เออ โอเคเราจะกดทีละใบ ทีละใบนะ มีคนบอกสูตรมา ต้องมาแล้ว อืม
もう逃げ場はないぞ。
โอเค รู้สึกเหมือนจะแห้งขอสิบใบจังหวะนี้ต้องมาแล้วประมวลผลรัวๆไป
暴れられるのも面倒だしな。
ไปอีกทีนึง
Z 字の怪人情報見たか？
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหน้าไปหน้ามันดีกว่า เอ้ยสาธุจงมา เอ้ย ปั๊บ
ぷく。
มีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีแล้วจังหวะนี้ อืม
俺は元バング先生の二番弟子だぞ。
ฟูบุกิเอ้ยไม่ใช่ทัตสึบุกิไอ้บ้า นี่ไงประมวลผลไปดิ
俺の名はえ
เอ้ยไม่เกลือหรอกเชื่อดิ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วเว้ย มาเหอะ มาเถอะนะ
おお、俺もやるぜ。
เอ้ยมันเกินไปนะมันใจมาแล้วครับผม S ใน นี่คือใบที่แปดนะ เออ S S เอ S R เนี่ยออกมาสองตัวละ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้น
焼却。
เออ
俺は埼玉先生の弟子、
เออ
サイボーグのジェノスだ。
ไม่ได้ใช้ตัวนี้ อีกทีหนึ่ง
正義の自転車乗り、
มุงเมง
無面ライダー参上。
มาเป็นเซตเลย เยเค โอเคครับผมสิบใบสุดท้าย สิบใบสุดท้ายเว้ย อย่าให้โลกอื่นอย่าให้คนอื่นอย่าให้ช่องอื่นมาดูถูกเราวะ เรา เราเกลือ โอเคไหมมึงมาได้แล้วนะสิบใบสุดท้ายแล้วนะเว้ย สิบใบสุดท้ายจงมา ssr อืมอืมอืม
そんな殺気に気づかぬと思うか。
ยอดเลย มือกูเนี่ย จบไปแล้วโอเค โอเคครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูด้วย บายจ้ะ เจอกัน